เณรประเมินว่าเณรโดนลบสองคะแนนเพราะว่าเณรไปทำตะแกรงผักสวนครัวแล้วเณรมาเข้าแถวไม่ทัน ก็พระอาจารย์บอกว่า เณรเล่นเยอะเกินไปและเณรควรปรับตัว เณรคิดว่าเณรจะทำได้และเณรจะทำให้ดีที่สุด
ยูประเมินว่ายูจะไม่ยูจะไม่เล่นในเวลาสวดมนต์และยูจะไม่เถียงพระอาจารย์ครับ และยูก็จะไม่คุยในเวลาเล่นครับ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันที่เรากำลังทดสอบ ผลทางจิตวิทยาที่เรา ให้คะแนนน้องเณรลดลงเพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นด้วยพระอาจารย์ หลังจากนั้นก็จะบอกสาเหตุว่าที่ลดลงที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ลดลงเพิ่มขึ้นเพราะสาเหตุอะไรแล้วน้องเณรก็จะได้ปรับตัวอย่างเช่นน้องเณรเมื่อกี้วันนี้ขยันมากเพราะว่าต้องทำคะแนนและก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือคะแนนเพิ่มขึ้น ส่วนคะแนนของรูปอื่นๆก็ให้น้องเณรตัดสินตัวเองว่าจะเพิ่มจะลดกี่คะแนน และทุกคนก็ลดให้ตัวเองเพิ่มให้ตัวเองได้เข้าใจว่าจะต้องลดตรงไหนพิจารณาว่า เออวันนี้ผมควรจะลดครับเพราะผมไม่ทำอันนั้นไม่ทำอันนี้นะเขาก็จะวินิจฉัยของเขาเองนะ และผมควรจะได้เพิ่มหนึ่งคะแนนเพราะผมได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตอนนี้เป็นการให้คะแนนตัวเองละ หลังจากนั้นเราก็จะดูว่าน้องเณรเนี่ยจะได้จับถูกอะไรบ้างนะคือน้องเณรจะต้องมีวิธีการที่ให้คะแนนคนอื่นได้ด้วยนะเป็นวิธีการที่ให้คนมองหาดีของกันและกัน เขาเรียกว่ามีใบโพธิ์ของนักจับถูกเขียนเอาไว้แล้วเราก็จะไปดูว่า ใครไปเห็นความดีของใครใครมองเห็นว่าใครทำอะไรดีๆได้บ้างก็จะนำมา เอาไว้ในใจของตัวเองนะเป็นสามเณรในดวงใจของตัวเอง
สัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนา สีลิสนิจจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวันทานติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวันทานติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
เช้าวันนี้นอกจากจะมีญาติโยมมาใส่บาตรให้กับพระสงฆ์และสามเณรทั้งเก้าแล้ว เรายังได้เห็นพลังของเยาวชนที่ให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนา ตื่นเช้ามาร่วมตั้งแถวตักบาตรให้สามเณรทั้งเก้ากันด้วยครับ และหลังจากที่ญาติโยมและคุณผู้ชมได้ฟังเณรรูปอื่นๆเทศกันไปหลายต่อหลายรูปแล้ว วันนี้ก็ถึงคิวเณรเพชรครับ ซึ่งขึ้นเทศให้โยมพ่อโยมแม่ โดยเฉพาะโยมยายฟัง
ตั้งใจค่ะ แต่ตั้งใจด้วยการลุ้นๆนะคะว่า <laughs> จะเป็นไงบ้าง แอบถามว่าน้องเณรแล้วน้องเณรจะเทศอะไรให้บรรยายธรรมอะไรให้ทางโยมแม่โยมพ่อโยมยายฟัง น้องเณรก็บอกวันนั้นไม่สบายเลยไม่รู้จะเริ่มต้นว่ายังไง แต่ว่าก็จะพูดเรื่องหวย อ๋อ เป็นเรื่องอบายมุขคงประมาณนี้ อยากจะคงจะให้ทำทาง ด้านคุณยายค่ะ <laughs> คิดว่า คือถามว่าเณรเทศได้ไหมก็ ก็คงเหมือนเณรรูปอื่นๆ เป็นธรรมะที่บริสุทธิ์ ออกมาจากความรู้สึกที่ที่ยังเป็นเด็ก คืออยากสื่ออะไรอยากพูดที่ตัวเองคิดก็คงจะพูดออกมา ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่มันสะท้อนให้เราเห็นว่าเด็กๆคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำได้ไหมทำได้ทำได้แน่แต่ว่า อาจจะเป็นแนวขำๆภาษาใสๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
วันนี้ก็จะมีการเทศน์ของสามเณรเช่นกัน ก็ขอผู้ชมทั้งหลายได้โปรดคอยรับชมต่อไปเจริญพร
กราบถวายความเคารพพระอาจารย์ทุกรูป ขอโอกาส เพื่อนๆ พี่ๆ สามเณรทุกรูป
ไม่เข้าใกล้ๆหน่อยครับ
และ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน
เอาไม้ใกล้ๆปากทำไมไม่ไม่มีแรง
วันนี้
ไม่เข้าใกล้หน่อย
กับผมสามเณร อภิภูเตชามชัย ชื่อเล่นชื่อสามเณรเพชร จะมาบรรยายธรรมะเรื่อง การสร้างกุศลผลบุญ การสร้างกุศลผลบุญก็มีหลายวิธี เช่น การปล่อยนก ปล่อยปลา หรือแม้แต่การถวายสังฆทานให้พระ แล้วก็นำเงินไปถวายให้ พระอะไรแบบนี้ แต่ถ้านำเงินไปใช้ในทางที่ผิด ก็อย่างเช่น การพนัน อะไรที่เป็นอบายมุข มันจะไม่ดีต่อชีวิต จะทำให้เราเป็นหนี้สินได้ ก็จะทำให้เราเกิดความทุกข์ และจะไม่เป็นสุข ที่สุดแห่งการเล่าธรรมะเรื่องการสร้างกุศลผลบุญ ก็ขอให้ญาติโยม นำ หลักธรรมนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย เจริญพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสังคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปชิตังตุมหังขิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต
แม้ว่าเณรแพลนจะทำหน้าที่สวดกรวดน้ำให้พร แต่ก็ได้สร้างความอิ่มเอิบใจให้กับญาติโยมที่มาทำบุญกันไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเยาวชนที่มาร่วมปฏิบัติธรรมกว่า สามสิบ คน และผู้ที่มีจิตศรัทธาที่ได้ชมรายการ และมาร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเช้าที่วัดพระรามเก้าแห่งนี้
ครับวันนี้คุณลุงมาใส่บาตรเณรสามเณรครับเพราะว่า ได้ดูรายการในทีวีแล้วก็ประทับใจตอนใส่บาตรผมให้กำลังใจสามเณรคือผมจำชื่อสามเณรได้ทุกรูปผมก็บอกว่า โยมมาไกลนะมาให้กำลังใจองค์สุดท้ายวันนี้ก็ได้คุยกับสามเณรมิกกี้ใช่ไหมฮะว่า เวลาดูไปแล้วก็รู้สึกว่าได้ทบทวนความรู้ได้ความรู้ใหม่ๆเล็กๆน้อยๆ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเป็นการเน้นย้ำให้เยาวชนรุ่นหลังเนี่ย มีความรู้สึกกตัญญูขึ้นมากต่อแม่ต่อพ่อนะ
พอดีลูกชายอะค่ะเขาดูทีวีช่องทรูอะค่ะแล้วก็เห็นมีโครงการนี้แล้วเขาก็ชวนคุณแม่ดูแล้วก็บอกว่าอยากมาอยากมาเจอสามเณรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอดีเขาสนใจเรื่องศาสนาอยู่แล้วด้วยอะค่ะ
ดูทีวีช่อง
ช่องอะไร
หนึ่งร้อยยี่สิบได้เห็นพี่สามเณรเรียน เล่น แล้วก็นั่ง ดูวิดีทัศน์ต่างๆพอดูแล้วรู้สึกดี ชอบ อยากจะบวชเหมือนพี่เขาอ่ะ
และคุณผู้ชมยังจำกันได้ หลังจากที่พระอาจารย์ได้มีการตั้งคะแนน เพื่อบ่มเพาะวินัยและความรับผิดชอบให้เกิดกับสามเณร วันนี้หลังฉันเช้าเสร็จ เราก็ได้เห็นภาพน่ารักของสามเณรเจ้อที่ช่วยสามเณรมิกกี้เก็บเสื่อรองนั่ง และเก็บกระโถนของเพื่อนสามเณรรูปอื่นๆไปล้างทำความสะอาดครับ
หันธรรมยังธรรมาภิทุติงกโรมาเส โย โสสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังศิลสานามามิ ราคันตุสุราคันตุอากาเน รัสมิงพระพุทธคุณาอากาเนรัสมิง พระธรรมเมตังอากาเนรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยัง ใจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ บูชาบิดามารด ที่เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ บูชาครูอาจารย์ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ ท่องให้จำนะท่านเอ๋ยต่อไป ในภายภาคหน้า เราจะถึงซึ่งนิพพานเราจะถึงซึ่งนิพพาน ท่องคาถาตั้งอกตั้งใจครับ
ตั้งอกตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้ขอจงตั้งใจตั้งตัวตั้งต้นตั้งกำลังตั้งมั่นตั้งผลใฝ่ฝันฝากกันฝันใฝ่อบรมบ่มเพาะต่อจิตต่อใจส่งเสริมต่อใจสวมใส่คุณธรรม
ความดีทุกลมหายใจ โอมเพียง
วันนี้เรามาเรียนเรื่องเลยนะคะอาจารย์
เรื่องความเกรงกลัวต่อบาปเรื่องการทำในสิ่งที่ไม่ดี ละอายแก่ใจในการที่จะฆ่าสัตว์นั่นคือ หิริ ละอายแก่ใจในการที่จะลักทรัพย์ละอายแก่ใจในการที่จะ
อ๋อพูดผิดในกาม
ประพฤติผิดในกามละอายแก่ใจในการที่จะไม่
พูดปด
พูดปด ไม่ว่าจะเป็นการไม่ฆ่าสัตว์การไม่ลักทรัพย์การไม่ประพฤติผิดในกาม ถ้าเกิดว่าเรามีหิริเราทำได้ไหม
ทำไม่
เราก็ไม่กล้าที่จะทำทั้งผิดศีลห้าข้อนี้
อาจารย์แล้วถ้าเกิดฆ่าคนในเกมนี่ผิดศีลข้อ
ผิดศีลข้อหนึ่งไงลูก
ฮะฆ่าคนในเกมเนี่ยนะ
ความคิดเราไง
อ๋อ